บัวขาวพบกับนครเทวีทองหลวงพ่อจันทร์พบกับเทพ นี่มันมีการครับ
รู้ไหมทีมฝีพายของนครเทวีรู้จักใคร
รู้จักไอ้หัวเรือ
ไม่ใช่
ใคร
พอมาเห็นจุดผู้บรรยายมันจับมือ
อ๋อ
เอ้าพี่ช้างมาไกลถึงขนาดนี้เหรอ
เขาถาม
ผมบอกว่าผมไม่ได้มาไกลอันนี้มันบ้านผมอ้าวพี่ช้างอยู่สุรินทร์เหรอโอ้เพิ่งรู้มาจากสิงห์บุรีไอ้พวกนี้
โอ้
แม่เป็นได้เมียอยู่สุรินทร์
คุณครูครับถ้าภาคดีในเที่ยวนี้ ปีหน้าผมจะไปประมูลงานที่อำเภอท่าตูมก็เป็นภาค
อย่าไปยุ่งกับเขาเลย
ใช่ไหม
ครับ มาดูเรือในเที่ยวต่อไปครับเที่ยวนี้ มาดูกันสิว่า นครเทวีกับเทพปทุมทอง วัดกันมาอีกแล้ว หลวงพ่อน้อยกับหลวงปู่ประจักษ์เอาละ ครับ นครเทวีไปรอแล้วนะครับเหลือเทพปทุมทองผู้ใหญ่นั้น ผู้ใหญ่รวยเร็วหน่อย
เอาผู้ใหญ่นั้นคนแรกก่อน
ผู้ใหญ่นั้นไปยังปทุมทองรอแล้วครับ
กำลังลงเรือ
รวดเร็วว่องไวนะครับ ถ้าในรอบแรกคณะกรรมการจัดการแข่งขันท่านประธานมิตร ท่านประธานสภาบอกแล้วถ้าช้าแบบนี้กติกาการแข่งขันในรอบรองชนะเลิศ จะเรียก ผู้ที่เข้ารอบมาขอหารือครับ
ใช่โดยเฉพาะผู้จัดการ
โดยเฉพาะผู้จัดการครับเพราะว่าท่านทำให้สนามเกิดอาการช้า ไม่ใช่ช้าธรรมดา ช้ามาก
ขึ้นเรือไม่ต้อง
นะครับ
คนนะครับนั่งตรงนี้แหละ
เพราะว่าตามเวลานั้นเราในตารางนั้นมันจะแล้วเสร็จตั้งแต่เวลาก่อนเที่ยง
ใช่
ในรอบคัดเลือก แต่นี้มาถึงบ่ายสอง
10:55แต่ตอนนี้มันบ่ายสองแล้วพี่น้องเอ้ย
นะ จะไม่ทันนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องย่นระยะเวลาขึ้น นะครับ ก็กราบขอบคุณชาวเรือครับก็ให้ทุกสนาม นะครับส่วนทีมผู้บรรยายนั้นก็ จะมาหาเรื่องหาราวกับชุดผู้บรรยายเราไม่ได้
ประกาศแต่เช้าแล้ว
ประกาศแต่เช้าแล้ว
ว่าเรามีสิทธิ์ที่จะตอบผู้
ส่วนการตัดสินส่วนการตกลงอะไรทั้งสิ้นเป็นอำนาจของ กรรมการฝ่ายเทคนิค
ใช่